นรู้หรือเปล่าว่าทำไมพี่ก้าวถึงตัวสูงแบบนี้
คะ ทำไมคะ
เพราะว่าพี่ก้าวเนี่ยเป็นคนชอบเล่นกีฬามากๆ
อ๋อ
เล่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชอบเล่นทั้งบาสชอบเล่นทั้งแบบว่าไต่ราวอย่างเงี้ย
อะไรที่มีการโหนมีการยืดตัวหดตัวอย่างนี้จะช่วยกระตุ้นให้แคลเซียมเนี่ยสร้าง
ใช่
แล้วก็ทำให้สูงขึ้นใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับเขาบอกเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดสมมติว่าไม่ว่าจะเป็นความสูงนะ หรือว่าพี่ก้าวเนี่ยก็เล่นเพื่อป้องกันแบบโรคต่างๆด้วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ อืม ค่ะ แต่พี่ก้าวทราบไหมคะว่านอกจากการป้องกันแล้วเนี่ย เรายังมีการรักษาทางเลือกด้วย
อ๋อ นอกจากเราจะป้องกันจากโรคแล้วเราเลือกได้แล้ว
ค่ะ
ไอ้วิธีการรักษาก็มีการเลือกได้เหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ พี่หนิงเนี่ยจะพาไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ ไปดูวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกกันนะคะ ที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าเขามีการเรียนแพทย์แผนจีนด้วยค่ะพี่ก้าว
แพทย์แผนจีน
ใช
โอ้โหอย่างนี้จะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ยช่วงว่าเฉียวชาวะชี
่ <laughs> นี่ฮาว
<laughs> เอาเป็นว่าไปพบกับพี่หนิงกันเลยดีกว่าครับกับช่วง
OPEN HOUSE ON AIR ค่ะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ น้องๆชาว OPEN HOUSE on Air วันนี้นะคะ อยู่กับพี่หนิงอีกแล้วค่ะ ที่จะพาไปทัวร์ทุกรั้วมหาวิทยาลัยนะคะสำหรับวันนี้พี่หนิงพาน้องๆมาอยู่ที่วิทยาลัยการแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพี่หนิงก็งงเหมือนกันค่ะว่าการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไร น้องๆก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมคะงั้นตามพี่หนิงไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ และตอนนี้นะคะ พี่หนิงก็ได้อยู่กับอาจารย์สายสุนีที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะก่อนอื่นเลยค่ะ พี่หนิงมาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะสำหรับวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกใช่ไหมคะ จริงๆแล้วที่นี่อะค่ะ เรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ของเราก็เป็นวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกนะคะ เป็นคณะหนึ่งเทียบเท่าคณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยเปิดสอนในเรื่องของศาสตร์การแพทย์แผนจีน
ค่ะ
จุดเด่นของเราก็คือของเราเนี่ยเป็นหลักสูตร 5 ปี ในขณะที่มหาลัยอื่นเนี่ยจะเป็นหลักสูตร
อืม
6 ปีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการเรียนของเราก็จะน้อยกว่าที่อื่น แต่คุณภาพก็ไม่น้อยกว่าที่อื่น
อืม
ค่ะ เราจะได้ปริญญา 2 ใบ
อืม
นะคะ คือเนื่องจากว่าหลักสูตรของเราเนี่ยนักศึกษาต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเหลียวหนิง ซึ่งเป็นมหาลัยที่เป็น1ใน10ของที่ประเทศจีนเป็นเวลา
อืม ค่ะ
1 ปีนะคะ
ค่ะ
ทั้งเรียนทั้งฝึกงาน และเมื่อจบของแล้วเนี่ยเราจะได้ปริญญาเนี่ย2ใบ
อืม ถึง2ใบด้วยกัน
2ใบใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อาจารย์คะสำหรับเรียนแพทย์แผนจีนนะคะ น้องๆหลายๆคนอาจจะสงสัยค่ะว่าจำเป็นไหมที่จะต้องเก่งภาษาจีนมาเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยเราอยู่ที่ไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อันนี้บอกเลยว่าไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ
เราจะเตรียมความพร้อมให้ แล้วก็มีเรียนภาษาจีนอีก หลักสูตรเดิมเนี่ยคือ 6 ตัว เพราะฉะนั้นน้องๆสามารถที่จะ
ค่ะ
มาเรียนรู้ภาษาจีนณเวลา
เหมือนมาปูพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะและอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าที่นี่มีทั้งการเรียนการสอนที่เป็นภาษาจีนแล้วก็มีคลินิกด้วยและนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ ค่ะนะคะสำหรับการเรียนการสอนของที่นี่นะคะ เราบอกว่าเราผลิตเป็นคุณหมอการแพทย์แผนจีนนะ
ค่ะ
คนจะนึกถึงว่าฝังเข็มเป็นหลักแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเรียนการเรียนการสอนจริงๆเนี่ยเรื่องของยาสมุนไพรเป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งของเราก็จะมีห้องปฏิบัติการยาสมุนไพรอยู่แล้วด้วยเพื่อให้นักศึกษาได้สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับตัวยาตำรับยา
ค่ะ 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 อืม
ต่างๆได้ค่ะ
ดีเลยค่ะอาจารย์พูดถึงห้องยาห้องสมุนไพรพี่หนิงเริ่มอยากจะรู้แล้วว่ามันจะมีการเรียนการสอนยังไงแล้วก็เป็นในลักษณะไหนรบกวนอาจารย์ขอไกด์ให้พี่หนิงสักหนึ่งคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3เป็นประธานสโมสรนักศึกษาของวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือก
ค่ะ ว้าว
นะคะ น้องอุบลค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หอมหอม ว้าวนี่ค่ะน้องๆพี่หนิงอยู่หน้าห้องสมุนไพรนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับไกด์กันเลยดีกว่าค่ะ หอมจังเลย ขอโทษนะคะสาวๆพอดีว่าเมื่อกี้พี่ไปคุยกับอาจารย์มาอาจารย์สายสุนีบอกว่าไกด์ของพี่อยู่ที่ห้องนี้และเขาก็มีชื่อว่าอุบลคนไหนเอ่ยอุบล คนนี้อุบลชื่ออุบลใช่ไหมคะหรือว่าคนอุบล
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะชื่ออุบลค่ะ
<laughs> โอเคงั้นแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออุบลมาลานะคะ
อันนี้เรามาอยู่ที่ห้
ห้องยาสมุนไพรค่ะ
องยาสมุนไพรงั้นบอกพี่หนิงหน่อยว่าห้องนี้มีไว้ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อห้องนี้นะคะก็จะมีการเก็บยาสมุนไพรไว้ซึ่งยาสมุนไพรอะค่ะเราจะมีการเรียนแบบจะมีการเรียนตัวยาก่อนซึ่งเราจะต้องรู้จักตัวยาทั้งหมดก่อนค่ะ
อ
พอืเรารู้จักตัวยาเสร็จปุ๊บก็จะมีการเรียนเป็นตำรับยาค่ะ
ม เหรอ
ใช่ค่ะจัดเป็นตำรับตำรับแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะไปรักษาโรคตามกลุ่มอาการนั้นๆค่ะ
ค่ะดีเลยแล้ววันนี้จะพาพี่หนิงไปรู้จักกับที่ไหนบ้างเอ่ย
อ๋อต่อไปก็จะพาพี่หนิงไปห้องเรียนฝังเข็มค่ะ
ห้องเรียนฝังเข็ม
ใช่เราจะ
ที่พี่หนิงเคยเห็นอยู่ในหนังจีนที่เขาปักอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเราจะพาไปดูกันเลยค่ะ
มัน เหรอ โอเคเหมือนแดจังกึมเลยอะค่ะน้องๆงั้นเดี๋ยวตามพี่ๆทั้งสองคนไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
糖尿病，糖尿病的这个病人呢，有的病人他就是腿破了，感染了，在这个地方形成。
พี่บนคะต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งห้องเรียนที่ตั้งแต่เมื่อกี้ที่บนพาพี่หนิงเดินเข้ามาเนี่ย
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมีหุ่นที่เป็นเหมือนแบบสอนอนาโตมีแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังเป็นภาษาจีนทั้งกระดานเลยมันคือยังไงคะพี่บน
ใช่ค่ะคือห้องนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนทฤษฎีลมปราณและ การฝังเข็มค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่ามันเรียนเกี่ยวกับอะไรและเราต้องเรียนภาษาจีนหมดเลยเหรอคะ
ก็คือวิชานี้จะเกี่ยวกับการไหลเวียนของเส้นลมปราณในร่างกายนะคะเพื่อที่จะได้ดูจุดในการฝังเข็มว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่สบายตรงไหนแล้วจะต้องใช้จุดยังไงแล้วส่วนเรื่องภาษาจีนนะคะก็จะมีการเรียนเป็นภาษาจีนหมดค่ะแต่ว่าจะมีอาจารย์ไทยค่ะเป็นแปลให้ซึ่งอาจารย์จีนจะมา
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึง
จากมหาวิทยาลัยเลียวหนิงค่ะ
การลงเข็มที่เป็นเข็มืยาว
อ มแล้วอย่างนี้ถ้าถามอีกว่าถ้าสมมติพี่หนิงอ่ะไม่ได้เก่งภาษาจีนมาเลยตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะ
เช่นเข็มสามชุนนะครับเมื่อวานที่เราบอกไปแล้วว่า ควรจะ
ค่ะ
ใช้สำลี
คือเข้ามาจะเรียนรู้เรื่องไหมอะคะแต่ว่าอยากเรียนแพทย์แผนจีนอะไรอย่างเงี้ย
ในการกรอกนะครับเราควรจะใช้สำลี
อ๋อเรียนรู้เรื่องนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ไปหนีบบริเวณปลายเข็มแล้วค่อยลงเข็ม มันจะทำให้ดู civilization นิดนึง
ปีหนึ่งจะมีการปรับภาษาจีนให้เริ่มแรกเลยค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะเรียนมา
อืม
คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามว่าจะไม่เอาสำลีไปหนีบผิดไหมมันก็ไม่ผิด
เรื่อยๆค่ะก็จะค่อยๆปรับค่ะเด็กส่วนมากก็จะ เรียนได้นะคะ
อืมแล้วอย่างตอนนี้อะค่ะพี่ๆข้างหลังเขากำลังเรียนอะไรกันอยู่เอ่ย
แต่เอาตั้งแต่หยิบสำลีเลยนะ
กำลังเรียนการฝังเข็มค่ะว่าจะต้องฝังยังไงฝังตรงไหนและจุดไหนค่ะ
หันหน้าหันหน้าหันหน้า แบบ presentation นิดนึง
โอเคพี่หนิงเริ่มอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเนาะไปดูกันเลยค่ะไปค่ะน้องๆ
ได้ค่ะ ค่ะพี่หนิงที่นี่ก็เป็นสารพยาบาลของวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกของเราค่ะ
อืมที่บอกพี่หนิงไปใช่ไหมคะซึ่งที่นี่มีเอาไว้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะที่นี่ก็จะมีการรับคนไข้จริงค่ะแล้วก็มีการศึกษาเคสของนักศึกษาค่ะ
ค่ะ อืมแล้วอย่างวันนี้มีอะไรมาให้พี่หนิงดูมั้งคะ
ค่ะพอดีวันนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปของนักศึกษาอยู่ด้านบนค่ะ
อยู่ด้านบนทำกันอยู่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตามพี่หนิงแล้วก็พี่อุบลไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
อาจารย์คะรบกวนเวลาหน่อยค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ขอถามนิดนึงว่าอาจารย์กำลังสอนนักศึกษาหรือว่าอันนี้รักษาคนไข้จริงอะคะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคนไข้จริงแล้วก็เป็นนักศึกษาด้วยนะครับเป็นนักศึกษาที่มีพอดีมีอาการป่วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างวันนี้สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
เอาวันนี้พอดีเคสนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องของนรีเวชเรื่องของการปวดท้องเมนปวดประจำเดือนนะครับ
อืม ค่ะ คือปกติปวดประจำเดือนก็จะกินยาค่ะอาจารย์ทำไมเราจะต้องมาฝังเข็มด้วยคะอาจารย์มันต่างกันยังไงเอ่ย
ครับ ง่ายๆสองคำเคมีกับธรรมชาติ
ค่ะอ๋อ
นะครับ ยาที่เราทานเข้าไปคือสารเคมี
ค่ะ
ปฏิกิริยาออกฤทธิ์ของยาก็คือการหยุดยั้งหรือระงับอาการปวดนั้นๆ
อ
นะครับ
ื
ซึ่งแน่นอนครับมีผลแทรกซ้อน
ม
แต่การใช้เข็มเนี่ยเราต้องทราบเลยว่าเข็มนี้ไม่มียา
ค่ะ
การออกฤทธิ์ของเข็มก็คือมันจะทำให้ ลมปราณของคนไข้คนนั้นน่ะเดินอย่างเป็นปกติอาการปวดอาการป่วยก็จะหาย
อ๋อและ
เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติบำบัดโดยแท้จริงครับแล้วพูดง่ายๆตัวผู้ป่วยรักษาตัวเอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์และอย่างนักศึกษาค่ะต้องอยู่ในชั้นปีอะไรอะคะถึงจะได้เข้ามาดูงานที่นี่
เริ่มตั้งแต่ปี3นะฮะปี4ปี5เพราะปี3นี่เขาเริ่มเรียนวิชา
ค่ะ
ฝังเข็มและเรียนวิชาแพทย์บางวิชาแล้ว
ค่ะ
นะครับก็จะมาตามเก็บความรู้ประสบการณ์จากอาจารย์ที่สอน
อ
นะครับในทางคลินิก
ื ม
ส่วนปีที่ได้ฝึกงานเต็มที่จริงๆก็คือปี
ค่ะ
5นะครับ
โอเคค่ะอาจารย์และนอกเหนือจากวันนี้ที่สาธิตการฝังเข็มให้พี่หนิงแล้วยังมีอะไรอีกคะอาจารย์
ที่อยากจะดูกันก็อาจจะเป็นการครอบแก้ว
ค่ะ
นะครับการครอบแก้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มสาธิตกันเลยแล้วกันนะคะน้องๆเดี๋ยวตามพี่หนิงไปดูเลยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่หนิงเราก็มีอาจารย์พัฒนาพงศ์นะคะจะเวิร์กช็อปเรื่องการครอบแก้วให้เราดูค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้โหมาถึงที่นี่นะคะน้องๆได้ดูหมดเลยอาจารย์คะถามก่อนค่ะว่าสำหรับศาสตร์ในการครอบแก้วอะค่ะมีอะไรบ้างยังไงบ้างคะ
ครอบแก้วนี่เป็นวิธีการที่ผมจะใช้คำว่าใช้ได้ทั้งรุกและรับ
ยังไงเอ่ย
รุกก็คือใช้รักษาโรคบำบัดโรค
ค่ะ
นะครับใครป่วยมาปวดเมื่อยนะฮะมีอาการ ปวดมาช้ำมานะหรือว่าในกรณีที่ต้องปล่อยเลือดนะครับก็จะใช้ครอบแก้วเนี่ยช่วย
ค่ะ อื
กับการ
ม
รับก็คือใช้ในแง่ของการผดุงสุขภาพ
ค่ะ
นะทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์บอกถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการในการครอบแก้วหน่อยละกันค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องการครอบแก้วนะครับอันที่หนึ่งเราต้องดูก่อนว่า สำหรับแก้วเนี่ยเราจะมีหลายขนาดด้วยกันนะครับเรามีหลายไซส์เราจะต้องเลือกให้เหมาะกับพื้นที่
ค่ะ ของหลังเหรอคะอ๋อ
ของที่เราจะครอบถูกต้องครับถ้าอย่างเป็นหลังเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ใบใหญ่แล้วก็ ต้องดูด้วยว่าเป็นโรคอะไรต้องใช้แรงดูดมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เราใช้ไม่เท่ากัน
อืม อ๋อ
อันที่สองในการครอบแก้วเนี่ยเราต้องดูตรงจุดที่ว่า ต้องทำให้แก้วเนี่ยเป็นสุญญากาศพอทำให้เป็นสุญญากาศแล้วเนี่ยเราก็จะครอบลงไปตรงบริเวณที่ต้องการจะ
รักษาอ๋อ
ครอบแก้วใช่ต้องการจะรักษา
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวพี่หนิงจะต้องขอรบกวนอาจารย์ช่วยสาธิตให้พี่หนิงดูหน่อยละกันค่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าพี่อุบลเนี่ยพาพี่หนิงไปทัวร์มาซะทั่วเลยไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนนะแล้วก็คลินิกด้วยเดี๋ยวพี่หนิงขอถามพี่อุบลอีกนิดค่ะว่าทำไมพี่อุบลถึงเลือกมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่แรกค่ะที่มีแพทย์จีนบัณฑิต
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเราเรียนที่นี่แล้วเราจะได้รับปริญญา2ใบค่ะก็คือได้รับปริญญาของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้รับปริญญาจากที่ประเทศจีนค่ะก็คือมหาวิทยาลัยเหลียวหนิงค่ะตอนนี้นะคะการแพทย์แผนจีนก็มีการแพร่หลายและการเปิดกันมากขึ้นค่ะ
อืม
และมีการยอมรับโดยเฉพาะองค์การอนามัยโลกค่ะ มีการยอมรับถึงการฝังเข็มค่ะ ว่ามีการรักษาได้จริงค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจ พี่ก็ขอแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะ เชิญน้องๆทุกคนเข้ามาสมัครที่วิทยาลัยการแพทย์ได้เลยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ น้องๆ ในช่วง OPEN HOUSE on Air ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พี่หนิงแล้วก็พี่อุบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสิคะพี่อุบล
ใครสนใจเรื่องการแพทย์ไม่ว่าจะแผนไหนยังไงก็หนีไม่พ้นความรู้ในวิชาชีววิทยาอยู่ดี ดังนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดอาจารย์อุ้ยเตรียมเนื้อหาเนื้อเนื้อเน้นเน้นแน่นแน่นรอน้องๆอยู่แล้วครับ